แค่อยากบอกว่าคุณสิรินว่า คนที่ทำลายความฮักของคุณสิรินบ่เป็นข้อยเลยแม้แต่น้อย แต่กลับเป็นตัวของคุณสิรินเองต่างหาก ถ้าคุณสิรินฮักเขามาก หรือเขาฮักคุณมาก ถึงมีค่อยสิบคนหรือยี่สิบคน ก็ทำลายความฮักของคุณบ่ได้เลย ฝากไว้ให้คิดนะคะ เรื่องบางเรื่องก็ไม่ใช่ความลับ แต่ก็ไม่ควรเสือกนะคะ ถึงจะไม่ค่อยสวย แต่ก็ไม่ควรเสือกค่ะ ไม่ต้องเรียกฉันว่าหนู เพราะเอวของหนูเนี่ยไม่ได้หนาเท่ากับหน้าของพี่หรอกค่ะ อวดรวยขนาดเนี้ยจำหนี้ที่ยืมไว้ได้บ้างไหม ขอแค่เนี้ย สวยมากมึงอะสวยมากมั้งที่มาเนี่ย กูจะไปรู้เหรอ มาทำเหี้ยอะไรอะ ถ้ากูก็ไม่รู้ไงไอ้ควาย